ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องๆ เอ เอฟ กับเดอะสตาร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงคะวันนี้มาวันแรกไหมเอ่ย
วันนี้เป็นจริงเป็นวันที่สองของเอ็มนะคะ วันแรกได้มาถวายความเคารพ
อ๋
ของ
อ
พระเจ้าอยู่หัวแล้ว
เน็ตกับพี่พินก็วันที่สอง
มาวันที่สองค่ะ วันแรกเรามาส่งเสด็จเมื่อวันศุกร์ใช่ค่ะ
อืม
บรรยากาศในวันนี้
วันนี้ก็จริงๆ ทุกๆวันเนาะเห็นคนไทยช่วยเหลือกัน แล้วก็ดีใจ
ใช
ที่พวกเราออก่มาแบบมีมีกำลังใจเดียวกันค่ะ
ใช่ความรู้สึกมันเหมือนอบอุ่นค่ะ เพราะว่าวันนี้คนมาเยอะแล้วก็ทุกคนก็เหมือนมาแบบมาด้วยจิตใจเดียวกัน อย่างบางคนฮะบางคนมากราบท่านหรือบางคนก็มาเพื่อที่จะมาแบ่งปันใช่มาจิตอาสากันอย่างพวกเราอย่างนี้
อืม
วันนี้เตรียมพร้อมมาเก็บขยะ
ด้วยก็เหมือนกัน
ใช
ค่ะ
ใช่
่
สังเกตได้ว่าการแต่งตัวของเราวันนี้ casual เหลือเกิน่ค่ะ
ใช
ผ่านมาแล้วสี่วันความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างคะน้องแนน
ก็ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกเหมือนชีวิตต้องต้องสู้ต่อค่ะ คือตอนแรกก็หดหู่เหมือนกันเนาะคือแบบ
อืม เศร้าเลยอ่ะ
ใช่คือรู้สึกแบบทุกอย่างมันมันโล่งค่ะ มันเคว้งเหมือนกัน แต่พอตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกแบบ ยังไงเราก็มีหน้าที่ต้องสู้ต่อค่ะ ต้องเดินต่อ ก็เชื่อว่าพ่อก็น่าจะ มองอยู่ตลอดค่ะ
ต้องเรียนด้วยเนาะส่วนหนึ่ง
ใช
ใช่ค่ะ
่
ก็เราอย่างที่บอกบางคนอาจจะมีแบบเป็นศิลปินดาราอาจจะต้องช่วงนี้อาจจะเป็นเวลาที่เราอาจจะไม่ได้มีงานมากนัก
อืม
แต่รู้สึกว่าช่วงเวลานี้แหละ ที่คนไทยต้องการกันและกันมากที่สุดก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันดีกว่าค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวรวมใจกันเนาะ
ใช่ คือจริงๆ พินว่าสี่วันที่ผ่านมาสำหรับหลายๆ คนมันเป็นเรื่องน่าตกใจน่าเศร้าอะไรเงี้ยแต่สำหรับพินพินว่านี่เป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้พวกเราเหมือนเหมือนพวกเราหลายๆคนถูกปลุกให้ตื่นด้วย
อืม
คือหมายถึงว่า
อืม
มันมันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราเห็นว่ากำลังใจมันสำคัญที่สุด พลังใจที่มีให้กับคนอื่น แล้วก็ที่มีให้กับตัวเองสำคัญที่สุด แล้วก็พินเชื่อว่า พินอยากเก็บมวลพลังอันนี้ไว้ต่อไปเรื่อยๆ
อืม
คืออย่างวันนี้มันเหมือนพวกเรารู้สึกว่าเออเรามีพลังใจที่จะทำที่จะเป็นคนไทยที่ดี ที่จะทำดีให้กับคนอื่น แล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาพลังนี้ต่อไปเรื่อยๆตลอดไป
เนาะเก็บเก็บความรู้สึกนี้ไว้บางทีเราเหนื่อยเราท้อเราจะได้มีว่าเออวันหนึ่งเราเคยสู้มาด้วยกัน
ใช่ ใช่
บางคนขี้เกียจทำอะไรอยู่เห็นพระองค์ท่านก็อยากลุกขึ้นมาทำ
ใช่
ใช
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
่
เจ็ดเจ็ดสิบปีนะที่พระองค์ท่านทำเพื่อประชาชนชาวไทยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะรุ่นเราบางทีอาจจะโตมาไม่ทันได้เห็นท่านทรงงาน แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้สอนเสมอ
ใช่
แล้วก็เติบโตมาด้วยเรื่องราวดีๆของท่านมาตลอด
ใช่ใช่ค่ะแล้วยิ่งยิ่งช่วงเวลาเนี้ยมันทำให้เรายิ่งได้เห็นพินเชื่อว่าหลายๆคนเหมือนแบบหลายๆคนอย่างพินเองอย่างเงี้ยจะใช้เวลาตอนกลางคืนเยอะมากในการที่ศึกษาพระราชกรณียกิจอย่างจริงจังซึ่งซึ่งไม่ซึ่งเราเหมือนเราเราเคยคุ้นเคยเราเติบโตมากับการเรียนกันอะไรเงี้ยเราเห็นในข่าวพระราชสำนักอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่พอเราได้ยิ่งมาหาข้อมูลได้เจอข้อมูลเรารู้สึกว่ามันแบบ
อืม ค่ะ โหท่านสุดยอด
สุดยอดมากมันยิ่งใหญ่มากๆจริงๆใช่ในทุกๆด้านเลยค่ะ
ในทุกด้าน
ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นละค่ะตอนนี้โซเชียลยุคโซเชียลเนาะดราม่าเยอะมากอยากจะบอกอะไรบ้างคะเวลาคนเสพคนเศร้าหรือคนแบบถกเถียงกัน
อืมจริงๆพินว่าสำคัญที่สุดไม่ว่าจะอยู่ในโซเชียลหรือนอกโซเชียลคือสติ คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอยากให้ทุกคนมีสติในการไต่ตรองหาข้อมูลอย่างเวลาที่ได้ข้อมูลอะไรมาก่อนที่จะเชื่อหรือก่อนที่
อืม แชร์ต่ออืม
จะแชร์ต่อหรือก่อนที่จะมีความเห็นกับมัน ถามตัวเองสักนิดนึงว่าจริงหรือเปล่า confirm หรือยังข่าวได้มาจากไหน ใครเป็นคนพูด อยากให้ถามคำถามก่อนว่าเราได้ข้อมูลเหล่านั้นมาจากไหน เชื่อได้แค่ไหน แล้วพอเราเชื่อเสร็จแล้วพอเราเชื่อหรือว่าเราอยากจะมีความคิดเห็นใดๆก็ตามอยากให้นึกถึงจิตใจของคนรอบข้าง
เรา อืม
ก่อนที่จะแชร์ออกไป
ก็จะบอกว่ามันข่าวสารในโซเชียลบางทีมันมาหลายทางมากเลยค่ะ แล้วเราไม่รู้ต้นตอเนาะบางทีเราเชื่อไปแล้วไม่พอใจคนโดยที่เราไม่ไม่มีสาเหตุอะไรเงี้ยค่ะอยากจะให้คิดคิดเยอะๆก่อนจะแชร์เพราะบางทีมันผลกระทบมันไม่ใช่แค่เราวันนี้มันผลกระทบหลายๆส่วนหลายๆด้านค่ะ
อืม ใช่ ใช่
ของเน็ตอยากพูดเรื่องการอัพรูปในโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ ก็คือตอนนี้ก็เหมือนแบบร่วมกันไว้ทุกข์อะไรนะคะแต่ก็คืออยากให้เคารพสิทธิของกันและกันด้วยค่ะ
อืม
คืออย่างบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องคือความคิดของคนเรามีตั้งหลายล้านคนมันคิดต่างกันอยู่แล้วค่ะ ก็อยากให้เคารพของกันและกันใครที่ทำอะไรคนนึงไม่พอใจก็ให้พยายามเข้าใจกันเอง เราเป็นคนไทยเหมือนกันยังไงทุกคนเสียใจแน่นอน แต่ว่าการที่เราแสดงออกมาเนี่ยอาจจะต่างกันก็อยากให้เคารพในการเป็นส่วนตัวของกันและกันนะคะ
อืม
ต้องใช้สติอย่างที่พรีนบอกเนาะ
ใช่มันต้องใช้สติแล้วก็เหมือนที่สำคัญพินว่ามันคือเรื่องของการเห็นใจซึ่งกันและกันแหละ อย่างเช่น อย่างเช่น กรณีชัดเจนที่สุดคืออย่างเช่นเรื่องเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ คือหลายๆคนอาจจะแบบว่ารู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีเวลาเห็นคนอื่นที่เขาไม่ได้ใส่เสื้อดำหรืออะไรเงี้ย แต่บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้มีจริงๆ ก็ก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะตัดสินใดๆก็ตามอยากให้ใช้สติคิดสักนิดนึงว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดตั้งแต่แรกก็ได้
ตัดสิน
ใช่
นะคะ ชีวิตพวกเราค่ะ